สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวกลางวันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มานาทำอาหารเวียดนามนะคะ เป็นไก่ย่างตะไคร้นะคะ กินกับเส้นขนมจีนนะคะ เดี๋ยวมานาขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันค่ะ ในคลิปที่แล้วมานาได้พูดอธิบายถึงนาร์ซิสซิสต์กับการควบคุมไปแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะ มานาก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องที่มานาจะพูดในวันนี้ก็คือต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้มานาจะมาพูดต่อว่า นาร์ซิสซิสต์ที่ว่าชอบควบคุมคนอื่นเนี่ย นอกจากเขาจะควบคุมคนเป็นคนๆไปแล้วอ่ะ เขายังควบคุมคนแบบที่เป็นกลุ่มคนอีกด้วยนะคะ หมายถึงว่าในกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง นาร์ซิสซิสต์ก็จะต้องเหมือนแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะ ขึ้นมามีสิทธิ์มีเสียงมาสั่งการคนในกลุ่มนั้นนะคะ โดยที่ไม่มีใครแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้นำนะ แต่คือเขาขึ้นมาลุกขึ้นมาพูดนู่นพูดนี่เองนะคะ ซึ่งกลุ่มคนที่ว่าเนี่ยก็เช่นคนในครอบครัว คนที่เป็นญาติพี่น้องประมาณนี้นะคะ คนในกลุ่มที่ทำงานหรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงหรือว่ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อกิจการใดกิจการหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเหมือนกลุ่มชอบไปทำบุญหรือว่ากลุ่มไปปลูกต้นไม้หรืออะไรประมาณนี้นะ นาร์ซิสซิสต์เนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ เขาก็จะต้องลุกขึ้นมาทำตัวโดดเด่นมากกว่าคนอื่นนะคะ ต้องขึ้นมาอยู่เหนือคนอื่น มีการพูดแสดงออกความคิดเห็นว่าคนในกลุ่มควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ พยายามที่จะโน้มน้าวชักจูงคนในกลุ่มให้คล้อยตาม ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะ หรือหนักกว่านั้นก็คือ นาร์ซิสซิสต์ทำตัวเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่แทนคนในกลุ่มนั้นไปเลยนะคะ พฤติกรรมแบบนี้นะคะ เขาก็มีชื่อเรียกค่ะ เขาเรียกว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยทำตัวเหมือน gatekeeper ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทย gatekeeper ก็คือเหมือนผู้รักษาประตูประมาณนี้นะคะ หมายถึงว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะทำตัวเหมือนมีสิทธิ์เหนือคนอื่นนะ เป็นคนกำหนดว่าจะให้ใครหรือไม่ให้ใคร หรือจะให้อะไรหรือไม่ให้อะไรเข้าออกกลุ่มนะคะ คือถือวิสาสะขึ้นมามีอำนาจในการตัดสินใจสิ่งต่างๆให้กับคนในกลุ่ม ซึ่งแน่นอนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ นาร์ซิสซิสต์ได้ขึ้นมามีอำนาจควบคุมคนกลุ่มคนแบบนี้นะคะ นาร์ซิสซิสต์จะรู้สึกฟินมากเลยนะคะ เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยสามารถคัดกรองข้อมูลข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ตัวเองต้องการนะ เพื่อให้ผลประโยชน์เอื้อเข้าตัวเองค่ะ แล้วก็เอื้อมากที่สุดด้วยนะ ถึงแม้ว่าผลประโยชน์ที่ตัวเองได้มานั้นจะต้องแลกมาด้วยความเสียหายของใครก็ตามนะคะ คือ นาร์ซิสซิสต์ไม่สนใจเลยทั้งสิ้นนะคะ นาร์ซิสซิสต์ที่ทำตัวเป็น gatekeeper เนี่ยถ้าว่าอยู่ในสังคมหมู่ญาตินะคะก็จะออกไปในแนวประมาณว่านาร์ซิสซิสต์ชอบลุกขึ้นมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดการกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหมู่ญาตินะคะเช่นจะวันเกิดใครที่ต้องไปฉลองกันใช่ไหมหรือว่ามีการทำบุญวัดที่วัดอะไรเงี้ยในโอกาสต่างๆอาจจะ ครบรอบวันเสียชีวิตของใครก็แล้วแต่ในญาตินะคะหรือว่าทำบุญขึ้นบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะรวมไปถึง การช่วยเหลือคนในหมู่ญาตินะคะที่มีฐานะลำบากหรือว่าที่ประสบปัญหาบางอย่างนะคะที่ทำให้เหมือนเดือดร้อนแล้วต้องการความช่วยเหลือนะคะนาร์ซิสซิสต์ก็จะลุกขึ้นตั้งตัวเป็นคนที่เหมือนคอยติดต่อญาติคนนู้นคนนี้คอยเรี่ยรายเงินช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะคะเพื่อที่จะมาช่วยคนที่บอกว่าเดือดร้อนเนี่ยนะซึ่งการลุกขึ้นจัดหาทางช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนคนที่ลำบากเนี่ยจะว่าไปก็เหมือนเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะนาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาจัดการเรื่องเงินทองเรี่ยรายเงินอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนนั้นจริงๆหรอกมันเป็นเหมือนจุดประสงค์รองนะ จุดประสงค์หลักก็คือนาร์ซิสซิสต์ต้องการที่จะหาผลประโยชน์เข้าตัวค่ะซึ่งผลประโยชน์ที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเช่น ไม่ได้หวังอะไรมากแค่อยากได้หน้าคืออยากเอาเงินของคนอื่นมาถือแล้วก็เอาไปให้คนที่เดือดร้อนที่ว่าเนี่ยนะเพื่อที่จะได้ดูเหมือนว่าตัวเองอ่ะเป็นคนช่วยนะแต่จริงๆคือเงินมาจากคนอื่นนะคะหรือหนักกว่านั้นนะคะอาจจะถึงขั้นเรี่ยไรเงินคนอื่นแล้วก็เอาเงินมารวมไว้ที่ตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนแบ่งให้แค่ส่วนหนึ่งนะให้กับคนที่เดือดร้อนใช่ไหมที่ควรจะรับความช่วยเหลือแล้วที่เหลือตัวเองเม้มเอาไว้เองนะคะคือนาร์ซิสซิสต์เนี่ย ลุกขึ้นทำเป็นช่วยคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองนั่นเองนะคะ หรือว่านาร์ซิสซิสต์เนี่ย ถ้าไม่ได้ว่าเรียอะไรเงินหรือว่ามาเม้มเงินหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็จะลุกขึ้น ทำตัวเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดรวมใจของหมู่ญาติประมาณนี้นะคะเหมือนกับว่าญาติหมู่ญาติเนี่ยพอโตๆกันไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะตามแต่ละชีวิตของแต่ละคนนะนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะต้องทำตัวเหมือนตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดรวมใจของหมู่ญาติทั้งหลายนะคะเป็นคนที่รับรู้ข่าวสารความเป็นไปของญาติคนนั้นคนนี้นะคะคอยเอาข่าวคราวของคนนี้ไปบอกคนนั้นนะคะคือรู้ไปหมดรู้ทุกเรื่องของทุกคนนะคะประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีของคนในกลุ่มเพื่อนนะคะนาร์ซิสซิสต์ก็จะเช่นกันนะพยายามขึ้นมาเป็นคนหลักของกลุ่มนะคะคอยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีเราจะทำกิจกรรมอะไรกันดีแล้วก็ตัดสินใจด้วยว่าใครมีสิทธิ์ไปใครไม่มีสิทธิ์ไปใครไม่สมควรได้รับเชิญประมาณนี้นะคะนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะควบคุม dynamic ของคนในกลุ่มนี้นะคะว่าจะให้คนนี้สนิทกับคนนั้นมากแค่ไหนหรือว่าจะไม่ให้ใครสนิทกับใครประมาณนี้นะเขาเป็นคนวางแผนความสัมพันธ์ของคนในกลุ่มนะคะ หรือถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีนะคะนาร์ซิสซิสต์เกิดรู้สึกหมั่นไส้ใครขึ้นมาในกลุ่มนะคะก็จะมอบหมายตำแหน่งคนที่ตกเป็นเหยื่อให้กับคนนั้นนะคะ แล้วก็จะหาทางวางแผนเล่นงาน แล้วก็กำจัดคนนั้นออกจากกลุ่มนะคะ คือจะไล่เขาออกจากกลุ่มเลยเฉยๆเลยไม่ได้นะ จะต้องเหมือนเล่นงานเขาก่อน จะต้องทำการทารุณกรรมเขาก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ย ไม่ได้ลงมือทำคนเดียว นาร์ซิสซิสต์จะต้องชักชวน ชักจูง ชักใยคนอื่นในกลุ่มให้เข้าร่วมการทารุณคนที่ตกเป็นเหยื่อด้วยนะคะ คือ วิธีการของเขาเนี่ยอาจจะมีเช่น นาร์ซิสซิสต์จะทำเรื่องใส่ร้ายป้ายสีคนนี้นะคะ ทำให้กลายเป็นเหมือนเป็นคนเลวในสายตาคนอื่นนะ หรือว่า นาร์ซิสซิสต์อาจจะลุกขึ้นทำตัวเป็นเหยื่อซะเองนะคะ บอกว่าถูกคนนี้ทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พยายามจะเหมือนยุยงยุแยงให้คนในกลุ่มเนี่ยแตกออกเป็นสองฝ่ายนะคะ ว่าเธอจะอยู่ข้างฉันหรือว่าจะอยู่ข้างคนที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ ก็คือจะทำให้ เหมือนมีเรื่องดราม่าอยู่ตลอดเวลานะในกลุ่มเพื่อน ไม่ว่าจะระหว่าง นาร์ซิสซิสต์เองกับใครบางคน หรือว่าจะยุให้คนในกลุ่มนะคะ 2คน 3คนทะเลาะกันนะคะ นาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขาจะได้รับเสบียงอารมณ์เชิงลบนะคะ จากการที่ สามารถสร้างดราม่าให้เกิดขึ้นกับคนในกลุ่มคนนี้ได้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกฟินมากเลยว่าเนี่ยดราม่าที่สร้างขึ้นมาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น นาร์ซิสซิสต์ในที่ทำงานนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ ดูเผินๆเหมือนเป็นคนที่น่าคบนะ เป็นคนที่นิสัยดี เป็นคนที่แบบ friendly อัธยาศัยดี คุยกับใครไปเรื่อยประมาณนี้นะ ก็เลยทำให้มีผู้ร่วมงานบางคนนะคะ ที่เหมือน มองไม่ทะลุผ่านสิ่งที่ นาร์ซิสซิสต์สร้างภาพมานะ ว่าไปเห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของ นาร์ซิสซิสต์นะ คือเห็นแค่เหมือนดูเป็นคนน่าคบ เป็นคนนิสัยดี เป็นคน friendly ก็เลยเหมือน มีความสัมพันธ์เกินมากกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็คือคบเป็นเพื่อนนั่นเองนะ เริ่มมีการที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะคะ เริ่มที่จะไป hang out นอกเวลาทำงานนะคะ ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกันนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขา เหมือน recruit อะคือรับสมัครลูกสมุนนะในที่ทำงาน คือมีทีมเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วแน่นอนว่าทีมของ นาร์ซิสซิสต์เนี่ยก็เหมือนจะรัก เขาเรียกรักใคร่แน่นแฟ้นกันดีใช่ไหม แต่เช่นกันค่ะเหมือนกลุ่มเพื่อนนะ วันดีคืนดีเกิด นาร์ซิสซิสต์หมั่นไส้ใครขึ้นมานะคะ ในทีมนะ ก็หาเรื่องเล่นงานอย่างที่มานาพูดไปตะกี้ในเรื่องของเพื่อนนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนอื่นที่อยู่นอกทีมของ นาร์ซิสซิสต์เนี่ย โอ้โห คราวนี้มันค่ะ เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขาก็จะ เหมือนจะ เหมือนหว่านล้อมให้คนทั้งทีมเนี่ยไปช่วยโจมตีนะคะ คนนั้นคือแบบแหลกลานเลยนะ อาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสี อาจจะมีการสร้างข่าวลือทำให้คนนั้นเหมือนเสียชื่อเสียงในที่ทำงานนะคะ หรือว่าเสียความน่าเชื่อถือประมาณนี้นะ สมมุติอาจจะกล่าวหาว่าเป็นชู้กับใคร หรือว่าขโมยของในบริษัท หรือว่าแอบยักยอกเงิน หรือไปแอบนัดลูกค้าเป็นการส่วนตัวอะไรก็ว่าไปนะ คือจะต้องหาเรื่องสร้างดราม่าให้คนนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกรณีที่ว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยคือจะหาเรื่องกลั่นแกล้งสารพัด อย่างเช่น ดองงานเอาไว้นะ แล้วพอถึงเวลานาทีสุดท้ายก็ไปโยนให้เขา แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องทำให้เสร็จอย่างนั้นอย่างนี้ พอคนนั้นทำไม่เสร็จใช่ไหมก็ลุกขึ้นมาดราม่าค่ะโวยวายเป็นเรื่องเป็นราวนะว่าคนนี้ทำงานไม่ได้เรื่องอะไรก็ว่าไปนะ คือจะต้องหาเรื่องกลั่นแกล้งเขาบีบให้เขาแบบทนอยู่ไม่ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะ อย่างเช่นที่บอกว่าเป็นกลุ่มเพื่อน เป็นกลุ่มญาติ เป็นคนในที่ทำงานนะคะ ก่อนที่จะเหมือนถูกเตะออกจากกลุ่มเนี่ยนะ โอ้โห จะถูกนาร์ซิสซิสต์เนี่ย ทำร้ายทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สารพัดเลยนะคะ แล้วก็ถูกคนที่อยู่ข้างเดียวกับนาร์ซิสซิสต์เนี่ยร่วมรุมทำร้ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก่อนจะถูกเตะออกจากกลุ่มได้เนี่ย โอ้โห บอบช้ำสารพัดมากมายนะคะ อาจจะ เสียอย่างที่บอกนะ เสียสุขภาพกายสุขภาพจิตเสียอารมณ์นะคะ แล้วอาจลามไปถึงเสียเงินเสียทอง เสียโอกาสต่างๆในเช่นสมมติเรื่องการงานจะเสียโอกาสไม่ได้รับโปรโมชั่นหรืออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็แน่นอนว่า จุดลงเอยสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นญาติเนี่ยอาจจะถูกตัดขาดนะคะ ถูกญาติคนอื่นๆ เชื่อนาร์ซิสซิสต์ใช่ไหมถูกเป่าหูจนเชื่อว่าคนนี้เลวก็เลยถูกญาติทุกคนตัดทิ้งนะประมาณนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ ก็แน่นอนว่าถูกเพื่อนทุกคนนะคะ เลิกคบแล้วก็ถูกเตะออกจากกลุ่มไปโดยปริยายนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นที่ทำงานเนี่ยถ้าไม่ถูกไล่ออกไปซะก่อนนะคะ คือนาร์ซิสซิสต์สร้างเรื่องซะจนคนนี้ถูกไล่ออกนะ คนนี้อาจจะทนไม่ไหวถึงขั้นที่ว่าต้องลาออกไปหางานอื่นแทนนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ แล้วก็นาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขาอย่างที่บอกนะเขาชอบควบคุมไม่ใช่แค่ควบคุมเป็นคนๆไป แต่ชอบควบคุมคนเป็นกลุ่ม คนเป็นจำนวนมากนะคะ เหมือนมีสมุนข้างกายประมาณนี้ มีทีมเป็นของตัวเองนะ แล้วก็คิดจะหมั่นไส้ใครอยากจะเล่นงานใครก็คือเอาทั้งทีมไปรุมลงทัวร์ลงเลยนะคะ ประมาณนั้นนะ วันเรื่องของการควบคุมที่นาร์ซิสซิสต์มีกับคนอื่นเนี่ยก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ โอ้โห เรื่องนี้พูดเลยว่ายาวค่ะ มีหลาย episode แน่นอนนะคะ ในคลิปหน้ามานาจะมาพูดถึงพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นาร์ซิสซิสต์ใช้ในการควบคุมคนอื่นนะคะ เขาเรียกว่า triangulation นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ